สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกร ผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกรครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกของเดือนมกราคม หรือว่าปักแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยก็ว่าได้ โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงปักแรกของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่สิบเหรียญ สัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ไพ่สิบเหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆ แล้วก็เฮงมากๆนั่นเองนะครับเมื่อไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆเฮงมากๆ มาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center นั่นก็หมายความว่าดวงการเงินการทองของผู้ที่เกิดราศีมังกร ในช่วงปักแรกเดือนมกราคม บอกได้เลยนะครับว่าปังมากๆ ดีมากๆ ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงิน จะมีเงินมีทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามานั่นเอง พูดง่ายๆก็คือว่าพอเปลี่ยนศักราชใหม่เท่านั้น ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรก็เฮงมากๆ และที่สำคัญมีโอกาสที่จะได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ เริ่มต้นปีเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ คนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนั้นจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ คนที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโด ขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะตกลงซื้อขายกันได้ในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าไพ่สิบเหรียญนี่คือไพ่การเงินที่ใหญ่จริงๆ นี่คือไพ่มหาเศรษฐีนั่นเอง เตรียมตัวร่ำรวยได้เลยนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกรครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกรครับในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนศักราชใหม่ แน่นอนนะครับในช่วงของการเปลี่ยนศักราชใหม่นั้น ดวงชะตาของคนเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยเช่นกัน และช่วงนี้แหละนะครับจึงถือว่าเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ที่จะตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าดูดวงส่วนตัวนั่นเอง จริงๆคนเรานี่นะครับในรอบหนึ่งปีนั้นควรที่จะมีโอกาสดูดวงส่วนตัวหรือว่าตรวจเช็คดวงชะตาอย่างน้อยๆนะครับสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางชีวิต แล้วก็เพื่อที่จะได้เตรียมการวางแผนชีวิตได้ถูกต้องนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุแล้วแล้วก็ให้รีบติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านเลยนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปตำแหน่งนี้ก็มีความสำคัญด้วยเช่นกันนะครับนี่คือไพ่ King of Cup หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนหรือว่าให้คำชี้แนะให้แนวทางที่ดีถือว่าดีมากๆเลยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ของท่านอาจจะเป็นหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเจ้าของกิจการอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับถือว่าดีมากๆดวงชะตาของท่านนั้นจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Star นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่ The Star คือไพ่แห่งความหวังนั่นเองนะครับก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรหลายๆท่านในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับมีปัญหาชีวิตค่อนข้างเยอะพอเข้ามาสู่ในช่วงของปักแรกเดือนมกราคมถ้ามีไพ่ The Star ก็หมายความว่าชีวิตของท่านนั้นจะเริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ดีทั้งหมดหรอกนะฮะยังมีไพ่เคราะห์อยู่ยังมีปัญหาอุปสรรคอยู่แต่ว่าก็จะดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกว่าไพ่ The Star นั้นคือไพ่แห่งความหวังหากว่าในช่วงที่ผ่านมาชีวิตของท่านนั้นมันมืดมนเหลือเกินคล้ายๆกับว่าตัวท่านเองนั้นเดินเข้าไปในถ้ำแล้วก็หาทางออกไม่ได้เดินวนไปเวียนมาอยู่หลายครั้งหลายรอบใช้เวลานานนั่นเองนะครับสักพักหนึ่งตัวท่านเองนั้นก็มองไปเห็นแสงสว่างรำไรมันสาดส่องเข้ามาจากด้านนอกนั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นเริ่มมีความหวังในชีวิตแล้วนั่นเองนะครับไพ่ The Star นี่ก็หมายความว่าบางทีบางท่านนั้นจะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้างานความสำเร็จในหน้าที่การงานของท่านจะถือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีกับท่านนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าจิตใจของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นตัวท่านเองนี่นะครับเป็นคนที่รักความสงบรักธรรมชาติหลายๆท่านนี่นะครับผมได้มีโอกาสไปพักผ่อนหย่อนใจยังแหล่งน้ำหรือว่าขึ้นเขาขึ้นภูไปสัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็นก็เลยทำให้ตัวท่านเองนั้นเริ่มมีจิตใจที่ดีขึ้นเริ่มมีความหวังเริ่มมีพลังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ The Star นี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีมังกรที่เกี่ยวข้องกับการรับเหมาก่อสร้างทั้งหลายเนี่ยจะดีนะครับการงานเก่าๆของท่านที่ทำอยู่นั้นก็จะสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆเข้ามาคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเฟอร์นิเจอร์การขายเฟอร์นิเจอร์ก็ดีหรือว่าบางท่านนี่นะครับผมที่รับจัดสวนตัดหญ้าตกแต่งกิ่งต้นไม้ปลูกต้นไม้อะไรประมาณนี้ถือว่าดีนะครับธุรกิจการงานด้านนี้ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรบางท่านนั้นอาจจะได้ซ่อมแซมบ้านนะครับปรับปรุงบ้านรีโนเวทบ้านต่อเติมบ้านหรือว่าบางทีบางท่านนั้นบ้านอยู่มานานแล้วนะครับมันเก่ามันทรุดโทรมนะฮะทาสีใหม่แล้วก็มีการต่อเติมขยายบ้านหรือว่าบางท่านนั้นปลูกบ้านใหม่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ไพ่ The Star นี่บางทีบางท่านนั้นตกแต่งบ้านใหม่ โดยการซื้อเกี่ยวกับทางด้านของอุปกรณ์ตกแต่งบ้านหรือไม่นะครับผมก็คือซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านก็ได้ บางทีบางท่านบอกว่าปีใหม่อย่างนี้แล้ว ก็อยากจะให้คนมาตัดต้นไม้มาตัดกิ่งไม้ ปรับภูมิทัศน์บริเวณบ้านให้น่าอยู่น่าอาศัยมากยิ่งขึ้น บางทีบางท่านนั้นจัดสวนใหม่เลยนะครับ ปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ใหม่ ให้ดูดีมากยิ่งขึ้น แบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Star ไพ่แห่งความหวังนั่นเองนะครับ คนที่เป็นดาราเป็นนักร้องชาวราศีมังกรนี่นะครับ ถ้ามีไพ่ The Star ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น กลายเป็นกระแส บางทีงานละครของท่านภาพยนตร์ของท่านเข้าโรงฉายในช่วงนี้ หรือว่างานละครของท่าน on air ในช่วงนี้ เพลงของท่านได้รับการโปรโมทในช่วงนี้ ก็จะกลายเป็นกระแสนั่นเองนะครับ จะมีอีวงอีเวนต์นะฮะ มีการออกงานออกโชว์ตัวต่างๆ คอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ต ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด คิวแน่นเลยทีเดียวนะครับ คนที่อยู่ในวงการบันเทิงถ้าหากว่าเป็นไพ่ The Star นั่นเองนะครับ ตัวท่านเองยังมีไพ่สองดาบนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่หก ไพ่สองดาบนี้ก็หมายถึงการติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่แดนไกล บางทีบางท่านนี่นะครับผมอาจจะได้พูดคุยผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลกับคนที่อยู่แดนไกล หรือว่าบางท่านนั้นมีลูกค้าที่อยู่แดนไกล มีคนรักมีคู่รักที่อยู่แดนไกลแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่สองดาบนั้นยังหมายถึงเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งการติดต่อสื่อสารนั่นเองนะครับ หลายๆท่านนี่บอกว่าทุกวันนะครับพอตื่นนอนขึ้นมาสิ่งแรกที่จะทำก็คือเปิดหน้าจอมือถือนั่นเอง ติดตามข้อมูลข่าวสารเหตุบ้านการเมืองต่างๆนะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะฮะ หาความบันเทิงต่างๆจากสื่อออนไลน์จากโลกโซเชียลในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คนที่ทำการค้าการขายผ่านสื่อออนไลน์ เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของผ่านสื่อออนไลน์ไลฟ์สด ผ่านสื่อออนไลน์ก็จะขายดีมากยิ่งขึ้น มีคนติดตามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ คนที่ทำคอนเทนต์ต่างๆนะฮะ อย่างเช่นเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าจะเป็น TikToker ในลักษณะแบบนี้นะครับผม เป็น creator อย่างนี้นะฮะ บางทีคลิปของท่านนี่นะครับ คลิปใดคลิปหนึ่งพอโพสต์ไปแล้ว ในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วัน ก็มียอดวิว มีคนเข้ามาดูเยอะแยะมากมาย เป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน บางทีตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในชั่วข้ามคืนเลยก็ได้ สำหรับความหมายของไพ่สองดาบนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่กันบ้าง นี่คือไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่ใบนี้หมายถึงการเฉลิมฉลองสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับญาติพี่น้องของท่าน กับเพื่อนสนิทของท่านนั่นเอง ก็มีความเป็นไปได้ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ ก็มีการเฉลิมฉลองกันในบ้านนะครับ ในหมู่ญาติมิตรของท่าน หรือไม่นะครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้น อาจจะได้ไปร่วมงานเลี้ยงคืนสู่เหย้า นานๆทีจะได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนพ้อง ก็มีการเฉลิมฉลองกันนั่นเอง ถ้าเป็นเรื่องของอาหารการกินความอุดมสมบูรณ์ในด้านของอาหารการกินของชาวราศีมังกร ถ้าเป็นไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมนั้น ก็บอกได้เลยนะครับว่าอุดมสมบูรณ์มากๆ ชาวราศีมังกรท่านใดที่ควบคุมน้ำหนักตัวนี่จะต้องไม่ตะบะแตกนั่นเองนะครับ จะต้องคุมตัวเองให้ได้ ไม่เช่นนั้นแล้วก็น้ำหนักพุ่งอย่างแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่ามีงานเลี้ยงมีงานสังสรรค์ค่อนข้างบ่อยนั่นเองนะครับ แต่ผู้ที่เกิดราศีมังกรครับไพ่ที่ไม่ค่อยดีก็มีหลายใบเช่นกันต้องระมัดระวังนะครับ อย่างเช่นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้า นี่คือไพ่สี่ดาบ ไพ่สี่ดาบนี่บางทีบางท่านนี่นะครับ ที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าต่างๆในช่วงนี้ บางกิจการนั้นอาจจะไม่ดีอาจจะนิ่งๆก็ได้เพราะว่าในช่วงปักแรกของเดือนมกราคม มีวันหยุดยาวมีวันหยุดเยอะอยู่นั่นเองนะครับผมก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนั่นเองนะฮะ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่สามดาบนะครับไพ่สามดาบนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออารมณ์ความรู้สึกของท่าน บางทีมันอาจจะมีสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งเกิดขึ้นทำให้ตัวท่านเองนั้นใจร้อนวู่วาม โมโหโทโสมีโอกาสที่จะประทะคารมกันนั่นเองนะครับ มีโอกาสที่จะใช้กำลังต่อกันในลักษณะแบบนี้ โดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่าไปท่องเที่ยวไปสังสรรค์ดื่มล่งดื่มเหล้าขึ้นมานี่นะครับผมบางทีมันขาดสตินั่นเองนะฮะ ถ้าควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้ มีโอกาสที่จะเกิดปัญหา มีเรื่องบานปลายเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ไพ่สามดาบนั้นยังหมายถึงสุขภาพ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับพวกโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกปอดพวกทางเดินหายใจ ในช่วงนี้ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นี่นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าหนาวอากาศปิดนี่นะฮะ ตัวท่านเองนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย ถ้าตัวท่านเองนั้นทำงานอยู่ในเมืองใหญ่ ทำงานอยู่ในที่โล่งแจ้งนะฮะ ในวันที่อากาศปิดนี่ก็ควรที่จะมีการสวมหน้ากากนะครับ ป้องกันฝุ่นจะดีมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สอง อันนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ก็คือไพ่เดท ไพ่เดทนี่ไม่ใช่ตายนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกรอย่าเพิ่งตกใจนะฮะ ไพ่เดทนี้อาจจะหมายถึงว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านก็อาจจะเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องคนใกล้ตัวของท่านนั่นเอง อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายกระทันหัน ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยการเดินทางอะไรต่างๆ พวกนี้ก็ต้องระมัดระวังไม่ประมาทนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้นี่นะครับผมถ้าหากว่ารุนแรงมากๆเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียญาติพี่น้องไปในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ จึงอยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีมังกร ถ้ามีโอกาสนะครับ ดวงชะตาของท่านนั้นคล้ายๆกับว่ามีทั้งเคราะห์มีทั้งโชค มีโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนมีโอกาสเข้าวัดทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานนะครับ หรือไม่นะฮะมีโอกาสเข้าวัดไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไปไหว้สิ่งที่ท่านนั้นเคารพนับถือ หรือไม่ก็มีการฝึกจิตนั่งสมาธิ นั่งสมาธิจิตสงบแล้วก็มีการแผ่บุญแผ่กุศล ไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรา เรื่องร้ายๆภัยร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้ หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีมังกรเลยก็ได้ แต่ผมสนับสนุนให้ผู้ที่เกิดราศีมังกรนะครับเมื่อตัวท่านเองนั้นไปทำบุญสิ่งใดๆแล้วนี่ก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำนะครับอุทิศบุญกุศลต่างๆไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาให้กับพระแม่ธรณีท่านจะได้รับรู้รับทราบไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำบุญสะเดาะเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์ร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆอันนี้ก็ดีด้วยเช่นกันเมื่อทำบุญเสร็จแล้วก็กรวดน้ำตามที่ผมได้กล่าวไว้นั่นเองจะดีมากๆนั่นเองนะครับอีกไพ่ใบหนึ่งนะครับผมของชาวราศีมังกรที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่แปดนั่นเองนี่คือไพ่เก้าดาบไพ่เก้าดาบก็เช่นเดียวกันนะครับก็คล้ายกับไพ่เดทแต่ว่าไม่รุนแรงขนาดนั้นไพ่เก้าดาบนั้นอาจจะหมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยการล้มหมอนนอนเสื่อนะครับหรือไม่อาจจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ของท่านในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีมังกรกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่สิบเหรียญตามที่ผมได้กล่าวไว้ว่านี่คือไพ่มหาเศรษฐีเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่จริงๆคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะเฮงและก็ปังมากๆจะมีโชคมีลาภทางการเงินมีเงินก้อนใหญ่มีทรัพย์ก้อนโตเข้ามาก็อย่างที่ผมบอกไปว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นมีทั้งโชคมีทั้งเคราะห์ทำบุญเสร็จแล้วนี่นะครับถือว่าเป็นการทำบุญเพื่อสะเดาะเคราะห์แล้วก็รับโชคใหญ่ด้วยนะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปลี่ยนศักราชใหม่ชาวราศีมังกรนั้นจะรวยใหญ่แล้วล่ะนะครับผมเพราะว่ามีไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อการเงินของท่านอย่างแน่นอนตามที่ผมได้บอกไปนะครับว่าตัวท่านเองนั้นถ้าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะดีมากๆคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับการขายที่ดินที่เกี่ยวข้องกับการขายบ้านขายที่อยู่ที่อาศัยเหล่านี้ถือว่าตัวท่านเองนั้นจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาแล้วก็จะปิดจ็อบได้อย่างแน่นอนได้ค่าส่วนต่างได้ค่านายหน้าได้ค่าคอมมิชชั่นเป็นเงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับส่วนคนที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้ติดประกาศไว้นานแล้วขายไม่ได้สักทีนี่แหละนะครับจะขายได้ในช่วงของต้นเดือนมกราคมเตรียมรับเงินก้อนใหญ่ตั้งแต่หลักแสนหลักล้านหลายล้านหลายสิบล้านเลยนะครับท่านที่มีที่อยู่ในทำเลดีๆมีบ้านอยู่ในทำเลดีๆก็เตรียมที่จะรับเงินหลักหลายๆสิบล้านหรือว่าหลักร้อยล้านกันไปเลยทีเดียวนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้เฮงแล้วก็ปังมากๆเลยนะครับชาวราศีมังกรครับดีจริงๆครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีมังกรกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับความรักของผู้ที่เกิดราศีมังกรถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วกระทันหันทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีนั่นเองนะครับอย่างเช่นไพ่ Judgment ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ Judgment นั้นนะครับผมมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงแบบเร่งด่วนถ้าเป็นเรื่องของความรักถ้าสมมติว่าตัวท่านเองนั้นเป็นโสดอยู่ๆนะครับผมก็ไปเจอไปเจอกันกับคนรักกับคู่รักในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และคบกันเลยนะครับไม่นานนะฮะตัดสินใจคบกันเป็นแฟนเลยแบบนี้ก็ได้หรือไม่ตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่าจะอกหักผิดหวังถูกเทถูกทิ้งคนรักจากไปก็จะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บด้วยเช่นกันสำหรับความหมายของไพ่ Judgment นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ King of Cup นะครับผมหรือว่าไพ่กษัตริย์ถือถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่นะครับคนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีมังกรหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นโสดเป็นม่ายมีโอกาสที่จะได้เจอคนรักที่เป็นชาวต่างชาติอาจจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนหรือว่าชาวต่างชาติที่อยู่ในเอเชียของเรานี้ก็ได้นั่นเองนะครับชาวต่างชาติท่านนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วในลักษณะแบบนี้ก็ได้มีอายุแตกต่างกันห้าปีเจ็ดปีสิบปีขึ้นไปแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ด้านความรักที่ไม่ดีนี่นะครับผมจะเป็นไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่สองดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่สองดาบนั้นคนรักคู่รักชาวราศีมังกรค่อนข้างที่จะทะเลาะกันบ่อยนะครับบางทีมีเรื่องมีราวคุยกันถึงเรื่องแบบนี้ไม่ได้เลยหรือว่าอาจจะมีความคิดมีสไตล์การใช้ชีวิตที่ไม่ตรงกันนั่นเองทะเลาะกันบ่อยมากๆนั่นเองนะครับให้ระวังนะฮะว่าถ้าทะเลาะกันบ่อยมากๆนั้นอาจจะเป็นปัญหาได้อย่างเช่นไพ่เดทแล้วก็ไพ่เก้าดาบเนี่ยซึ่งเป็นไพ่เคราะห์นั่นเองนะครับบางทีการทะเลาะเบาะแว้งของท่านนั้นมันลุกลามนั่นเองนะครับต่างคนก็คือต่างไม่ยอมกันรุนแรงถึงขนาดที่ว่าอาจจะมีการเลิกราหย่าร้างกันได้เลยนั่นเองนะครับผมอาจจะเนื่องมาจากการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเหตุรักซ้อนรักสามเศร้าหรือเหตุใดก็ตามแต่มีโอกาสสูงมากที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเองฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับอีกไพ่ใบหนึ่งที่เป็นความรักที่ไม่ดีก็คือไพ่สามดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่สามดาบนี่หมายถึงอกหักผิดหวังถูกเทถูกทิ้งในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับคืออยู่ๆแล้วคนรักของท่านนะฮะก็บอกว่าเราเลิกกันเถอะหรือว่าอยู่ๆนะครับผมมันก็เกิดอะไรสักอย่างหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ดีแบบกระทันหันต้องเลิกรากันไปในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงปักแรกของเดือนมกราคมหรือจะถือว่าเป็นปักแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยก็ว่าได้โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ามกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีมังกรทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ณุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ